สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว Facebook พร้อมทั้ง ทีมงานสิงห์บรรทุกทุกๆท่านนะครับ ผมสร้างนึกร้อยเอ็ดครับ จากทีมงานอู่ทรัพย์ประเสริฐยนต์ จำหน่ายรถบรรทุกรถหกล้อทุกชนิดนะครับ สำหรับพิกัดอู่เฮากาตั้งอยู่บ้านหนองตอนะครับอำเภอจตุรพักตร์พิมาน จังหวัดร้อยเอ็ด ถนนสายสองหนึ่งสี่นะครับถนนปัทมานนท์สายสองหนึ่งสี่ ออกจากอำเภอจตุรพักตร์พิมานไปทางอำเภอเกษตรวิสัย สี่กิโลเมตรอยู่ฝั่งขวามือนะครับ ก่อนอื่นเลยก็ฝากทุกท่านไว้นำแน่นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำนะครับบ่ว่าสิเป็นทาง Facebook ช่างนึกร้อยเอ็ดนะครับ ทางเพจ ช่างนึกร้อยเอ็ดอู่ทรัพย์ประเสริฐยนต์ แล้วก็ทาง YouTube นะครับซื้อ-ขายรถบรรทุก BY ช่างนึกร้อยเอ็ดนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับคลิปนี้ผมกะ สิพาทุกท่านมาเบิ่ง ความพร้อมนะครับสิ พร้อมที่ รถพร้อมที่ที่เอาไปส่งลูกค้ามื้ออื่นนี้นะครับคันนี้ขายไปแล้วนะครับบ่ได้ลงขายนะครับคลิปนี้บ่ได้ลงขาย คลิปนี้ที่มาพาทุกท่านมาเบิ่งความพร้อมนะครับในการ รถ ไอ้ที่ที่ ส่งลูกค้านะครับ คันนี้เป็นล็อกกี้ร้อยเจ็ดสิบห้าแรงนะครับเป็นล็อกกี้ร้อยเจ็ดสิบห้าแรง วางเคนทาดาโนนะครับวางเคนทาดาโนสามตัน หกนะครับ สี่ปอกสามชักนะครับ รถคันนี้ผมจบลูกค้าทางโคราชไปอยู่ที่ราคา สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สี่แสนเก้าหมื่น ห้าพัน บาทนะครับ จบลูกค้าทางโคราชไปนะครับ เสียไปส่งเพิ่นมืออื่นนี่นะครับ ความพร้อมนะครับกะ คือเก็บสี เก็บสีให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับเก็บสีให้ทั้งเคน ทั้ง หัวทั้งกระบะนะครับกระบะเป็นกระบะเล็กนะครับ กระบะเป็นกระบะเล็กขึ้นไหมนะครับ สีเคนสีหยังก็เก็บให้ลูกค้าแล้วเรียบร้อยนะครับ พร้อม ที่ที่ใส่งานกันเลยนะครับ ให้ลูกค้าเอาไปใส่งานกัน เลยนะครับโดยที่บ่ต้องไปเฮ็ดหยังอีกนะครับ ส่วนภายในนะครับ ภายในพวกแผงประตู พวกแผงประตูพวก ด้านหลังนะครับห่อให้ไหม้แล้วเรียบร้อยนะครับห่อให้ไหม้แล้วเรียบร้อย พวกเบาะนี่มันก็บ่ได้ขาดนะครับ พร้อมส่งลูกค้านะครับพร้อมส่งลูกค้าทางโคราชนะครับเอาไปใส่งานกันยาวๆนะครับ คัสซี่งามอยู่นะครับคัสซี่งามอยู่แต่ ลูกค้าเพิ่นให้พ่นสีให้นะครับก็ตามใจลูกค้านะครับ กระบะก็เป็นกระบะเล็กขึ้นไม่เลยนะครับ กระบะเล็กก็เป็นกระบะเล็กขึ้นไม่เลย พร้อมใส่งานนะครับ กะ ถือว่างามอยู่นะครับถือว่างามอยู่ พร้อมส่งลูกค้ามืออื่นนะครับ พร้อมส่งลูกค้าโคราชมืออื่นนะครับ จบลูกค้าทางโคราชไปอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับสำหรับ ล็อกกี้ร้อยเจ็ดสิบห้าแรง วางเคนทาดาโน่สามตันหกนะครับสี่ปอกสามชัก จบลูกค้าทางโคราชไปแล้วนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับสนใจรถเชน ทางอูเฮากะได้สร้างเคนมาไว้ตัวอยู่ตัวหนึ่งอยู่นะครับ นี่นะครับ เป็นเคนสามตันสี่ปอกสามชักนะครับ ทางอูเฮาก็มีเคนอยู่นะครับ รถก็มีนะครับรถก็เหลืออยู่ ที่ว่างเคนไว้ก็มีนะครับ ถ้าท่านลูกค้าท่านใดที่สนใจอยากให้ทางอูเฮาต่อให้แบบนี้ก็เข้ามาติดต่อสอบถามกันนะครับ สำหรับคันนี้จบไปแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีหยังหลายนะครับผมสร้างนึกร้อยเอ็ดพร้อมกับทีมงานอูสับประเสริฐยนต์ พบพ้อกันใหม่ในในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ